เสร็จเรียบร้อย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาเที่ยวที่ตลาด ลานโพนะคะ ตลาดต้นโพนาเกลือเพื่อที่จะมาซื้อของสดนะคะ ไปทำอาหาร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ไงกุ้งกระโดดนี่ไง กล่องกล่องหุยหุยแม่ดูแม่ดู เอาไหม <laughs> อยากซื้อเหรอ โอ้ยกุ้งมังกรเพียบเลยดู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  โอ้ โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยแมท <laughs> นี่นี่แม่ดูนี้แม่ดูนี้ ดูก้างดูก้าง ดูดูก้าง อันไหน ดูไหน ดู <laughs> อุ้ยตัวเบลเลอร์เลยตัวเบลเลอร์เลย ดู ตัวเบลเลอร์เลย โอ้มีกล้ามด้วย เห็นไหมมีกล้ามด้วย
น่ากลัวหมด
มันน่ากลัวตรงไหนอ่ะน่ารักออก
น่ารักหมด
เออดูดูดู ปลายังเต้นอยู่เลย โห ปลาอะไร ปลาอะไร
ดูปะอนุสัน
ดูฟันดูฟัน
ทำไมที่ปามีคนน่ากลัว
เออ
ที่ปาคนน่ากลัวมาก
ฟันน่ากลัวเหรอ
ตัวนู้น
เออ
ตัวทั้งหมด ทำไมตัวนู้น
โอ้หมึกกระดอง มีไข่หมึกด้วยไข่หมึก โอ้เพียบเลยแมท เอาแมทเอาไหนเอาแมทเอาไหน ทำไมอ่ะ แมทอยากกินตัวไหน
เรากุ้งตัวใหญ่
เจ้ากุ้งตัวใหญ่
เห็นแล้วมันไม่อยากเอา
ทำไมไม่เอาอ่ะ เอาหอยไหมเอาหอยไหม เอาหอยไหม ตัวเบลเลอร์เลย แกเอาปลาส้มๆไหมปลาส้มๆไหม เอาปลาส้มๆไหม อุ้ยดูกุ้งนี้ ดูกุ้งอันนี้ ดูกุ้งนี้ ตัวเบลเลอร์เลย ดูอันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร หอย หอยเร็ว
อยากถือ
ซื้ออะไร มันแม่เคี้ยวไม่ออกหรอกลูก ไปไปต่อ หมึกไข่ หมึกไข่โลละร้อยแปดสิบ โลละสี่ร้อยห้าสิบ แม่จะกินปูไหมลูก กินปูไหม ร้อยสี่สิบ <laughs> อะไร หอยอะไร หอยแครง หอยเพียบ อันนี้ตัวใหญ่อะไหมเอาตัวใหญ่ไหม แม่จะกินแต่ lobster เอาอันนี้ไหม เขาเรียกว่า lobster อันไหนพูดที lobster จะ
ชอบ
จะ อ๋อ หลุดแล้วหลุด จะเอาไหมปู เดี๋ยวไปดูก่อนเขาซื้ออะไร อันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะ
ถ้าสองตัวคิดให้แปดร้อย
สองตัวแปดร้อย ซื้อให้แมทเหรอ
ใช่
น้องอยาก แล้วอันนู้นตัวเท่าไหร่ตัวริมสุดอะคะ
ตัวตัวเล็กนั่นสองตัวหกร้อย
สองตัวหกร้อย อ๋อ อยากกินของแพงอีก อ๋อ
โลนึง
อันนี้
มีไข่ด้วย
มีไข่
บางตัวมีตัวไม่มี
ทำไมมันเป็นสีนี้
มันเป็นหมึกอันโด
อืม กินหอยนี้ไหม
ให้เขาเอาตัวผู้ให้เลยสวยตัวมั้ง ให้มันคลายกันคลายคลายเค็ม แค่น้ำเค็ม
อ๋อ ทำตุ้มหูให้ไอ้แจ้งเหรอ
ไม่ใช่มันจะผูกข้อมือ
อุ้ยผูกไม่ได้แล้ว
มันผูกให้หน่อยได้ไหม
ให้ให้ประกบทำให้ปะ
ไหมมันแบบ
ให้ไปแจ้งสิ
แมทรักใครที่สุด
ยักเงิน
อยากให้แจง
ปากหวานจริงๆไงอยากได้
ปากหวานอยากได้อะไรเนี่ย
อยากได้ของก็ดี
รักใครสุดรักยายแจงเออ
ดูมันทอด
ก็มันผ่านนะ
ทำไมมือเหมือนเวนอม
เนาะเอาหัวไปเล่นนะ
เหมือนเวนอม
มือเหมือนเวนอม
เฮ้ยเวนอมต้องมีเขี้ยวแหลมๆเต็มปากนะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำ เอ่อ เมนูยำทะเลแตกกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็นำปลาหมึกสดๆเนี่ยนะคะ มาลวกน้ำนะคะ ลวกไม่นานนะคะ แล้วก็น็อกน้ำเลยค่ะ น็อกน้ำเย็นนะคะ เย็นจัด ต่อไปก็เป็นการลวกกุ้งนะคะ กุ้งเนี่ยเราก็จะให้สุกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กุ้งที่ได้เนี่ยจะมีความเด้งนะคะ พอลวกเสร็จเนี่ยเราก็น็อกน้ำเย็นจัดเช่นเคยค่ะ ใครอยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ จะใส่กุ้งใส่ปูสด ใส่หอยนางรม หอยแครง หอยอะไรก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ที่ทุกคนชอบเลยค่ะ หลังจากลวกกุ้งเสร็จนะคะ เราก็รอให้น้ำเดือดจัดเลยนะคะ แล้วเราก็นี่เลยค่ะ มีทีเด็ดนะคะ เป็นไข่ปลาเรียวเรียวเซียวนะคะ หรือว่าริวกิวก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ ก็ใส่ลงไปต้มเลยค่ะ วิธีต้มก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ แต่เฟิร์นอาจจะให้สุกเหมือนไข่แดงเค็มนะคะ ก็คือแบบให้มันสุกครึ่งนึง เพราะว่าถ้าสุกจัดเนี่ย มันก็จะไม่อร่อยนะคะ สุกให้มันมีรสชาติหนึบๆพอเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้น ขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมา แกะนะคะ แกะเป็นเม็ดๆ เอามาใส่ยำค่ะ วิธียำนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ชิมเอานะคะว่าความหวานของแต่ละคนเนี่ย ใครชอบแบบไหนก็ใส่ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ น้ำมะนาวนะคะ คั้นสดๆเลยค่ะ เราก็ทำการบี้บี้บี้ให้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยละลายนะคะ ละลายไม่ให้เหลือเม็ดๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาเลยนะคะ น้ำปลาเนี่ยก็ต้องเป็นน้ำปลาแท้นะคะ จะได้หอมๆค่ะ พอเราผสมได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ทำการใส่พริกสดลงไปเลยนะคะ ความเผ็ดก็แล้วแต่คนจะชอบนะคะ บ้านนี้ก็จะชอบเผ็ดกลางๆ เพราะว่าท้องไส้ไม่ค่อยดีนะคะ <laughs> มีแต่ผู้สูงวัยนะคะ พอเราทำน้ำยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ เอาปลาหมึกที่เราลวกไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งที่เราลวกเอาไว้ค่ะ พอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปนะคะ ผักมากน้อยแล้วแต่เราชอบแล้วก็คลุกเบาๆนะคะ เราจะคลุกไม่เยอะนะคะ อันดับสุดท้ายเนี่ยใส่ไปเลยนะคะ พระเอกของเรา ก็คือไข่ปลาเรียวเซียวนั่นเองค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
ค่ะเมนูต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำเมนูลาบปลาหมึกนะคะ เรามีปลาหมึกเยอะมาก เราก็จะมาทำเมนูแซ่บๆนะคะ กินง่ายๆนะคะ ทานง่ายๆ ก็เริ่มจากใส่มะนาว น้ำปลา แล้วก็ข้าวคั่วป่น พริกป่น ใส่ลงไปแล้วก็ คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอผสมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ปลาหมึกที่เราลวกเอาไว้นะคะ ที่เหลือก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ลาบเนี่ยบางคนก็จะใส่ผงชูรสนะคะ บางคนก็จะใส่น้ำตาล เฟิร์นจะใส่น้ำตาลนะคะ เฟิร์นจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่ไปนิดนึงนะคะ เพื่อตัดรสให้กลมกล่อมค่ะ พอเราชิมรสชาติที่ใช่แล้วนะคะ เราก็ใส่ ผักนะคะ ผักชีฝรั่ง หอมแดง แล้วก็สะระแหน่ค่ะ คลุกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ หอยตัวไม่เท่ากัน
ใช่
ต้องใส่หอยใหญ่ก่อน
ใช่ใส่หอยใหญ่ก่อน เอาหอยเล็กมาใส่
น็อกน้ำเย็นไหม
น็อกน้ำ พอแล้วมั้งเนี่ย
พอ
พอก็เอา
ปิดเลยไหม
ปิดปิดไฟ กลับบ้านเลย ใส่น้ำค่ะ
ดูได้ตังค์
คุณพ่อ ให้คุณพ่อนั่ง สักกี่นาทีอะ
นั่งไปจนกินจบอ่ะ
หมอกินปูก่อนก็ได้
อืมผมอิ่มแล้วกินข้าวอิ่ม
โอ้โห
เอาแน่นๆดิแรงไม่แน่นเลยไม่หนักนี่หมอเนี่ยหนักดูตัวนั้นหนักไหม
ตัวเมียป่ะ
นี่ดีกว่าตัวผู้ นี่ไม่หนัก
มาได้ว่าได้ปีเก่าแล้วปีใหม่แล้ว
ไม่ว่า
ยังไม่ปีใหม่ ว่าได้ เดี๋ยวปีใหม่แล้วจะไม่ว่าใครเลย
อืมว่าฉันก็ได้
ด่าอย่างเดียว
ด่าว่าได้ว่าสามี
อื
แต่ผู้หญิงจะ
ม
จะไม่ว่าใครเหรอ
ไม่ว่ามันจะด่าเลยอ่ะ
ด่าอย่างเดียว อาบน้ำเลยจะแจงหัวร้อยเลย วันนี้มีความสุข
วันนี้พามาเดินวันนี้พามาเดิน
ปรีปรี
พามาไอ้พวกนี้พามา
เห็นรถหนูนรอบบ้านเลย
ก็บอกให้ไปหน้าบ้านหน่อยอยากไปหน้าบ้าน
ไปได้บ้าน
นั่งแปลกันแทบตาย
นั่งเป้หาแล้วหวังไม่รู้เรื่อง ท่านหวังอะหงายอย่างเงี้ย ได้ยินเหมือนใครเรียกกูฝันไปเปล่าว่าใครเรียก
ไอ้เจะเฟิร์นนะ
ไม่รู้ใครมันเรียก
ปะเฟิร์นไอ้เฟิร์น
ไม่เฟิร์นเรียกไอ้ลุงยุทธมาแล้ว
ไม่ใช่เขาเรียกปะแมว
โอ้ยมันไม่ได้เรียกคำรามแหกปากเรียก
ตะเบงเขาเรียกตะเบง
เรียกแบบเราก็ตกใจใครเป็นไรวะ เมื่อวานเนี่ยนะ ก็บอกเขากินข้าวคนเดียวเขาเหงา บอกว่าเออ
บอกอ๋อเดี๋ยวจะไปทำไปไปหาลุงยุทธที่สวน บอกไปก็บอกลุงยุทธด้วยว่าวันไหนลุงยุทธเข้าสวน จะไปตัดมีไม้ไผ่ไหมที่บ้านอ่ะ
เรียนกับภัยแบบก่อสร้างอ่ะ
ไม้ไผ่มีไหม ไม้ไผ่
พรุ่งนี้อาจจะอยู่ในสวนอยู่ไหม ไปไหมล่ะจะพาไป
ไปตัดไม้ไผ่ไง
เพราะว่า
อันนั้นมันเป็นไผ่ใหญ่ไง
เพราะว่าพอไปได้เพราะว่ามีกุ้งกบอยู่
มีไผ่เล็กปะไผ่เล็ก
ไม่รู้อ่ะถามเจ้าของ
ไผ่เล็กเอาไปทำอะไร
ค้าง
มีเยอะแยะ มีปัญญาตัดป่ะล่ะ
มี
อืม
ลองทำคลิป
มันกลัวมันจะหนักพูดเนี่ย
ลองทำคลิปเลย
เอาเลื่อยไปอันเลื่อยมี
ที่นู่นมีพร้อม
ไม่ต้องเลยไปตัวป่าแล้วไปหาเอาข้างหน้า
หา
ถ้าถ้ามันเล็กก็ ฟันเลย
อื
วันเนี้ย
มขี้โม้
เอาไอ้นี่
ขน
เลื่อยยนต์ของพ่อไปก็ได้
มาขนของอะจิ๋ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังเอารถไปตักซื้อของเก่า
มันจะได้ไม่ต้องออกแรงก็ปื๊ดหาด
เลื่อยโยนมันอันน้อย
มันทุบไปวันเนี้ย
อืม
เอาไปรถไปหมดเลยอะไรไม่
ใช้เลื่อยยนต์นะไม่ต้องออกแรงก็
ไม่
เอาเอา
ปื๊ดหาด
ได้เลื่อยโยนแบบ
เอาไปถมที่เอาไป
เลื่อยเลื่อยมันยาวขนาดเนี้ยมั้งเนี่ยแล้วก็
<laughs> ที่บ้านหนูขนาดนี้นึกว่าเหมือนกัน
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ทานอาหารทะเลกันแบบจุใจเลยนะคะ น้องก็ทานปูของโปรดเรียบร้อยนะคะวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ตุรกีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์นขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ